สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจัดการข้อมูลผู้ใช้ผ่านเครื่อง Access Control รุ่น T สิบสอง อี เอ็ม W Wi-Fi สอง อี เอ็ม ก็คือรองรับบัตร ไอ ดี card นะครับนะบัตร My Fair ไม่รับนะครับ ก็ บัตร ไอ ดี card ก็มีหลายแบบนะครับนะเป็นบัตรบางแบบนี้นะครับ สังเกตง่ายๆ จะมีตัวเลขกำกับแบบนี้นะครับ ที่เป็นบัตร ไอ ดี หรือจะเป็นบัตรหนา บัตรหนาก็มีตัวเลขกำกับแบบนี้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเป็นลักษณะเป็นเหรียญแบบนี้ครับเป็นพวงกุญแจแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีเลขกำกับอยู่นะครับ นะ ก็เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมนะครับของผู้ใช้นะครับ ในเบื้องต้นทางโรงงานเขาให้รหัสผ่านแอดมินมาก็คือเป็นเลขเก้า หกตัวนะครับนะเพื่อใช้สำหรับการจัดการผู้ใช้นะครับนะ อันนี้เราจะทำการเพิ่มบัตรนะครับ เพิ่มบัตรโดยการเอาบัตรทาบที่ตัวเครื่องนะครับแล้วก็ให้เครื่องมันอ่าน รหัส ของบัตรผ่านชิปในบัตรนี้นะครับ เข้าไปในตัวเครื่องเองโดยอัตโนมัตินะครับ ก็เบื้องต้นเข้าสู่เมนูด้วยการกดดอกจันนะครับแล้วเสร็จแล้วก็กดเลขเก้า หกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็กดสี่เหลี่ยมยืนยันนะครับนะการ เพิ่มให้กดเลขหนึ่งนะครับหนึ่งคือเพิ่มนะครับนะหนึ่งคือเพิ่มนะคราวนี้เราจะเพิ่ม บัตรเข้าไปแล้วก็เอาบัตรที่เราเตรียมไว้ ทาบที่ตัวเครื่องนะมันก็จะดังปิ๊บแบบนี้นะครับ มีกี่บัตรก็ทาบไปเรื่อยๆนะครับนะมี ยี่สิบสามสิบ บัตรก็ทาบไปจนหมดก่อนนะครับ แล้วเสร็จแล้วให้กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็นการยืนยันนะครับนะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเพิ่มบัตรด้วยการทาบบัตรนะครับนะแล้วเสร็จแล้วออกจากโปรแกรมก็กดเครื่องหมายดอกจันแบบนี้นะครับนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบ ว่าบัตรที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้มันเข้าไปหรือเปล่านะครับนะครับ อันนี้ไฟเขียวขึ้นนะก็แสดงว่าบัตรตัวนี้เข้าไปแล้วนะสั่งเปิดประตูได้แล้วนะ บัตรที่สองลองดูนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับนะ ก็แสดงว่าสองบัตรนี้เข้าไปอยู่ในตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ คราวนี้ เครื่องมันรองรับผู้ใช้ สองพัน คนนะครับ สองพัน คนนี้ถ้า คนใดคนหนึ่งออกไปแล้วเราไม่ลบบัตรทิ้งอ่ะนะครับบัตรใบนี้มันก็จะไม่สามารถเอากลับมาเพิ่มคือไม่สามารถเอาบัตรใบนี้เพิ่มซ้ำเป็นรายการที่สองที่สามได้นะครับนะแล้วก็ แนะนำให้ลบบัตรออกด้วยนะครับนะถ้าเกิดไม่มีผู้ใช้นะ ก็วิธีการลบบัตรนะครับ เข้าเมนู ดอกจันนะครับ กดรหัสแอดมินเก้า หกครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ ลบจะอยู่ในหมวดที่สองกดเลขสองนะครับนะครับแล้วเสร็จแล้วก็เอาบัตรที่เราต้องการลบเนี่ยทาบไป ครับถ้าผ่านก็จะดังปิ๊บแบบนี้นะครับ ครับมีกี่ใบก็ทาบไปเรื่อยๆที่บัตรที่เราจะลบกี่ใบก็ทาบไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วยืนยันด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ ออกจากโปรแกรมก็กดเครื่องหมายดอกจันนะครับ เสร็จแล้วทดสอบดูว่าบัตรที่เราลบลบไปอย่างอันนี้ลบแล้วนะครับ ลบไปแล้วนะครับ ครับลบไปแล้ว ครับอันนี้ก็คือการเพิ่มบัตรลบบัตรด้วยการวิธีเอาบัตรทาบกับตัวเครื่องเลยนะครับมันจะมีวิธีการเพิ่มบัตรลบบัตรด้วยด้วยวิธีการพิมพ์ตัวเลขสิบตัวตัวนี้เข้าไปนะครับสิบตัวแรกนี่ครับเข้าไปนะครับในตัวเครื่องก็สามารถทำได้แต่วิธีการนี้มันจะช้านะครับเพราะว่าเราต้องมานั่งพิมพ์ทีละบัตรทีละบัตรมันจะค่อนข้างจะช้านะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการเพิ่มรหัสผ่านนะครับ ให้ตัวเครื่องรับรู้ว่ารหัสผ่านนี้อยู่ในเครื่องแล้วนะครับเรามีการใช้งานสั่งเปิดประตูได้นะครับการเพิ่มรหัสผ่านก็ให้กดดอกจันเข้าเมนูก่อนแล้วก็ใส่รหัสแอดมิน หกตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็ยืนยันด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับเพิ่มอยู่ในหมวดที่หนึ่งก็กดเลขหนึ่งนะครับครับเสร็จแล้วก็ จะเพิ่มเข้าไปใน ลำดับที่เท่าไหร่สมมติว่า มันจะมีลำดับที่หนึ่งถึง สองพัน นะครับอันนี้ต้องจดนะครับถ้าไม่จดไว้เราจะไม่รู้ว่าเราเพิ่มไปถึงลำดับไหนแล้วนะครับแล้วลำดับไหนเป็นเลขที่ที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราเวลาเรามาลบที่หลังมันจะเราจะจำไม่ได้นะครับนะอันนี้ผมจะเพิ่มไปในลำดับที่หนึ่งก็กดเลขหนึ่งนะแล้วก็กดเครื่องหมาย สี่เหลี่ยมยืนยัน ครับแล้วเสร็จแล้วก็ ถ้า กรณีที่เรากดเลขหนึ่งแล้วกดเครื่องหมาย กดลำดับที่หนึ่งแล้วกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปุ๊บมันมีการร้องปิ๊บปิ๊บปิ๊บแสดงว่าลำดับนั้นมีการใช้งานไปแล้วอันนี้ผมจะใส่รหัสหกหลักนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็กดหมายสี่เหลี่ยม ครับยืนยันนะออกจากโปรแกรมก็กดเครื่องหมายดอกจันนะครับ ครับ คราวนี้เราจะทดสอบการใช้งานนะครับก็กดรหัสผ่านหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปุ๊บอันนี้ขึ้นเขียวแล้วก็คือผ่านแล้วก็สั่งให้ประตูเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ วิธีการลบก็เหมือนเหมือนเหมือนเดิมก็คือเข้า เมนูนะดอกจันแล้วก็รหัสผ่านแอดมินเลขเก้าหกตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็เราต้องการลบลบมันจะอยู่ในหมวดที่สองก็กดสองนะครับสองคือลบนะครับหนึ่งคือเพิ่มสองคือลบเราจะลบ บัตร ลำดับที่หนึ่งออกก็กดหมายเลขลำดับปุ๊บนะแล้วเสร็จแล้วก็ กดสี่เหลี่ยมในการยืนยันนะเสร็จแล้วก็กดดอกจันออกนะครับปุ๊บแบบนี้นะครับคราวนี้เราจะลองทดสอบดูอีกครั้งหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ใช้ไม่ได้แล้วเห็นไหมครับรหัสนี้ถูกลบไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในหนึ่งคนเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ได้ทั้งบัตรและก็รหัสผ่านนะครับอันนี้เราเราต้องการที่จะให้มันแข็งแรงเพิ่มขึ้นในการควบคุมประตูนะครับอาจจะต้องใช้รหัสแล้วก็บัตรควบคู่กันเลยนะครับก็คือรหัสบวกบัตรนะครับใน ชุดคู่มือเขาจะมีคู่มือมาให้นะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับรหัสโรงงานที่ให้มาก็คือเลขเก้าหกตัวนะครับวิธีการที่จะเพิ่มบัตรเพิ่มบัตรด้วยด้วยวิธีการทาบบัตรเพิ่มบัตรด้วยการพิมพ์ตัวเลขบัตรตัวนี้เข้าไปในเครื่องอะไรพวกนี้นะก็จะมีคู่มือบอกมาให้ทั้งหมดนะครับนะครับเป็นคู่มือแบบนี้ติดตั้งมาในเครื่องแต่เป็นภาษาอังกฤษก็ ใช้ Google แปลกันหน่อยนะครับ